เรื่องราวของลัทธิมังสวิรัติลึกลับที่ปลีกตัวออกมาจากสังคมตั้งแต่กำเนิดจนกระทั่งวันหนึ่งมีผู้คนที่เป็นสมาชิกค้นพบความลับอันน่าสะพรึงกลัวของที่นี่ทำให้ความเชื่อที่มีต่อลัทธิได้สลายลงและพวกเขาก็ต้องการจะแหกกฎเพื่อออกไปจากที่นี่เมื่อมีผู้คนพยายามหลบหนีแต่กลับถูกขัดขวางโดยพ่อปู่ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจที่ทุกคนนั้นเคารพ
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจากวิธี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่า
Speaker, speaker.
Organic Citizen เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่เขากำลังนั่งกินสเต็กอยู่ซึ่งตัวของเขานั้นมีชื่อว่าติน ตินเขามีอาการไอเรื้อรังและเข้ามาที่ลัทธิแห่งนี้ด้วยคำที่เคยได้ยินจากคนอื่นว่าถ้าต้องการจะหายขาดจากโรคต่างๆให้มาที่ลัทธิมังสวิรัติเมื่อเข้ามาที่นี่เขาก็ได้พบกับพ่อปู่ผู้เป็นคนดูแลที่นี่นั่นเองซึ่งพ่อปู่นั้นได้บอกกับตินไปว่าสิ่งที่ตินกำลังกินอยู่นั้นมันทำร้ายร่างกายของตินซึ่งทำให้ตินนั้นไม่หายขาดจากอาการไอสักทีตินจึงถามกับพ่อปู่ไปว่าและถ้าเขากินมังสวิรัติเหมือนคนที่นี่เขาจะหายจากอาการไอใช่ไหมพ่อปู่จึงบอกว่าถ้าตินนั้นลดจากการกินเนื้อสัตว์เหมือนคนที่นี่ที่งดกินเนื้อสัตว์ตั้งแต่เกิดสุขภาพของตินนั้นก็จะแข็งแรงและตินก็จะค่อยๆหายจากอาการไอที่เป็นอยู่และพ่อปู่ก็ได้หยิบยาขวดหนึ่งซึ่งน้ำยาในขวดนั้นก็เป็นสีเขียวๆและยื่นให้กับตินและบอกว่านี่เป็นยารักษาโรคถ้าตินกินเข้าไปอาการของตินนั้นก็จะดีขึ้นแต่ตินนั้นต้องกินอยู่สม่ำเสมอ และตินก็ยกขวดยานั้นกระดกกินซึ่งตัวของพ่อปู่นั้นได้บอกว่ายานี้มาสกัดจากธรรมชาติที่ทุกคนที่นี่ได้ช่วยกันทำขึ้นมานั่นเองหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ตินเขาได้มานั่งกินข้าวกับสมาชิกทุกคนที่อยู่ที่นี่และคนที่ดูแลตินเขามีชื่อว่าพลึกตินกับพึกจึงได้สนทนากันตินได้ถามกับพึกไปว่าพึกนั้นอยู่ที่นี่มานานหรือยังพึกเขาได้เล่าให้ฟังว่าตัวของเขานั้นอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดและเขาก็กินมังสวิรัติมาตั้งแต่เกิดถ้าตินนั้นต้องการจะหายจากอาการไอให้ตินนั้นดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และกินตามที่ทุกคนนั้นกินและปฏิบัติตามข้อห้ามตินจึงถามไปว่าข้อห้ามนั้นมีอะไรบ้างข้อห้ามของที่นี่ก็คือห้ามเข้าไปที่บ้านไม้หลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านไม้ของท่านผู้นำและเป็นห้องทำงานของท่านพ่อปู่ซึ่งท่านผู้นำนั้นต้องการความส่วนตัวเป็นอย่างมากและเรื่องราวก็ย้อนมาในวันที่พลึกเขาเคยแอบเข้ามาในบ้านไม้หลังนี้และเขาก็ได้พบกับขวดไวน์และก็แก้วไวน์ที่ตั้งอยู่ในบ้านด้วยแม้กฎที่นี่จะบอกว่าห้ามกินของพวกนี้ก็ตามแต่เขากลับพบมันอยู่ในบ้านของท่านผู้นำและเมื่อพลึกเข้าไปในห้องทำงานของพ่อปู่เขาก็ได้เจอกับพวกขวดโหลที่เป็นยาสกัดน้ำสีเขียวๆที่เราได้เห็นตินกินไปในตอนแรกนั่นเองและตัวของพลึกเขาก็ได้เดินสำรวจห้องและได้พบกับโทรศัพท์ที่อยู่บนโต๊ะทำงานของพ่อปู่ ซึ่งแม้กฎที่นี่จะสั่งทุกคนว่าห้ามติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกด้วยเช่นนั้นแต่ดูเหมือนว่าคนที่มีอำนาจอย่างพ่อปู่ไม่ปฏิบัติตามกฎเอาซะเลยหลังจากนั้นตัวของพลึกเขาก็ได้ยินเสียงว่ามีคนเข้ามาที่นี่เขาจึงรีบหลบไปอีกห้องหนึ่งซึ่งนั่นก็คือท่านพ่อปู่ที่เดินเข้ามาในห้องทำงานของตัวเองนั่นเองและเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันตัวของพลึกจึงถามกับตินไปว่าถ้าเขานั้นกินมังสวิรัติแบบนี้ทุกๆวันเขาจะหายจากอาการไอใช่ไหมพึกจึงบอกว่าใช่ตินจึงถามกับพึกไปว่าและคนที่นี่เขาต้องกินมังสวิรัติกันทุกคนเลยหรือเปล่าตินจึงบอกว่าทุกคนที่นี่กินมังสวิรัติรวมถึงตัวของเขาที่ไม่เคยแตะต้องเนื้อสัตว์เลยและพวกผักที่เรานั้นกินทุกคนที่นี่ก็ช่วยกันปลูกขึ้นมาเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่ตัวของพลึกได้อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดทำให้เขาไม่เคยออกไปจากที่นี่และไม่เคยเห็นโลกภายนอกเลยเพราะเขามีความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าข้างนอกนั้นอันตรายหลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนมาในตอนที่พลึกเขาได้แอบหนีออกจากห้องที่เขาซ่อนพ่อปู่และไม่มีใครรู้ว่าเขาแอบเข้ามาที่นี่และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันหลังจากที่ตินนั้นกินข้าวเสร็จพ่อปู่ก็พาเขาทัวร์ชมที่นี่ซึ่งตัวของพ่อปู่ได้พาตินเข้ามาในสวนที่ทุกคนนั้นช่วยกันปลูกพืชผักและพ่อปู่ก็ได้บอกว่าอาหารที่เราได้กินกันก็มาจากฝีมือของคนที่นี่ที่ช่วยกันปลูกขึ้นมานั่นเองและเป็นวัตถุดิบที่ทำให้เรานั้นไม่ต้องไปสรรหาจากโลกภายนอกแต่บางอย่างเราก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่มาจากโลกภายนอกเพราะว่าเราไม่สามารถหามาได้ด้วยตัวเองหลังจากนั้นตัวของพ่อปู่ก็พาตินเดินมาเรื่อยๆแล้วก็พบกับกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกที่มานั่งสมาธิตัวของพ่อปู่จึงอธิบายให้ฟังว่าการนั่งสมาธิจะทำให้จิตใจของเราสงบสุขพวกเราเชื่อว่าที่นี่เป็นของขวัญให้กับทุกคนได้หลังจากนั้นพ่อปู่ก็พาเข้ามาในครัวที่ทุกคนนำพืชผักที่ปลูกขึ้นมาเองนำมาแปรรูปเป็นอาหารให้ทุกคนนั้นได้กินกันและพ่อปู่ก็บอกกับตินไปว่าวันนี้ตินยังไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากมายพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเรียนรู้และอยู่ที่นี่จนกว่าเขาจะหายจากอาการไอ หลังจากนั้นพ่อปู่ก็พาตินเดินผ่านมายังบ้านท่านผู้นำและพ่อปู่ก็บอกกับตินไปว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของท่านผู้นำและห้ามทุกคนนั้นเข้าไปในนั้นท่านผู้นำเป็นคนดูแลทุกคนที่นี่และมีความเชื่อว่าการที่เรากินมังสวิรัติเข้าไปคือการที่ทำให้ร่างกายของเราบริสุทธิ์และไม่ได้รับสารพิษเข้าไปในร่างกายและเรื่องราวก็ตามมาในคืนนั้นตินเขาได้ออกมาเดินเล่นข้างนอกตรงลำธารคนเดียวและเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำอะไรลับๆล่อๆอยู่เธอมีชื่อว่าวีซึ่งตัวของวีเธอก้มเก็บขวดแก้วอะไรบางอย่างที่ลอยมากับลำธารซึ่งวีนั้นก็ตกใจที่ตินนั้นเดินเข้ามาตินจึงบอกกับวีไปว่าให้ใจเย็นๆเขาไม่ได้มาทำอะไรเขาเพียงแค่มาเดินเล่นเท่านั้นเมื่อวีเห็นตินเธอจึงเดินเข้ามาหาตินด้วยความลุกลี้ลุกลนและบอกกับตินว่าให้ตินนั้นห้ามบอกเรื่องนี้กับคนอื่นนะและเธอก็เห็นว่ามีคนกำลังเดินเข้ามาเธอจึงรีบหนีไป ซึ่งคนที่เดินเข้ามานั่นก็คือพลึกนั่นเองพลึกจึงเข้ามาถามตินว่าเมื่อกี้นี้ตินกำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่าตินจึงบอกไปว่าเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอทำของตกไว้พลึกจึงถามไปว่าคุณเห็นหน้าเธอหรือเปล่าคุณรู้ไหมว่าเธอเป็นใครตินจึงบอกไปว่าเขาไม่เห็นมีอะไรหรือเปล่าครับตัวของพลึกจึงบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนพยายามส่งจดหมายเข้ามาเพื่อใส่ร้ายคนที่นี่และเรื่องราวก็ตัดมาที่วีซึ่งที่จริงแล้วตัวของวีกับพลึกนั้นสนิทกันและเธอก็ได้เล่าเรื่องราวที่มีคนส่งจดหมายผ่านขวดแก้วที่หย่อนมาตรงลำธารมาให้กับเธอเธอบอกว่าคนที่ส่งเข้ามานั้นคือลุงที่เคยดูแลเธอที่นี่ตั้งแต่เด็กๆหลังจากนั้นลุงก็ออกไปอยู่ข้างนอกและก็ส่งข่าวสารเข้ามาเพื่อเตือนให้เธอนั้นระวังตัวและจะพาเธอออกไปจากที่นี่พลึกจึงถามกับวีไปว่างั้นเรื่องในจดหมายนั่นก็เป็นเรื่องจริงนะสิเรื่องของยาที่ทุกคนนั้นกินกันและพึกก็ยื่นขวดยานั่นให้กับวีพึกจึงบอกกับวีไปว่าเขาต้องการจะไปจากที่นี่และอยากให้วีนั้นช่วยกันวีจึงเดินเข้าไปที่ตู้ของเธอแล้วก็หยิบกล่องอะไรบางอย่างออกมาหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันในตอนที่พลึกกับตินมาทานข้าวกันซึ่งตัวของตินนั้นแม้เขาจะมาอยู่ที่นี่เพียงแค่ไม่กี่วันเขาก็เริ่มเบื่ออาหารมังสวิรัติเข้าซะแล้วเขาจึงถามย้ำกับพลึกไปอีกว่าเขาก็เริ่มกินมังสวิรัติมาแล้วอาการไอของเขายังไม่หายเลยพลึกจึงบอกไปว่าตินต้องกินอย่างต่อเนื่องและดูแลตัวเองให้มากๆและมันก็จะหายไปเองเรื่องราวย้อนกลับไปในตอนที่วีนำกล่องนั้นมาเปิดให้พึกดูซึ่งในกล่องนั้นเป็นขวดแก้วมากมายและเต็มไปด้วยจดหมายที่ลุงผู้ดูแลวีส่งมาให้นั่นเองและเธอก็บอกกับพลึกไปว่าจดหมายนี้มันส่งข้อความมาเตือนแต่มีข้อความหนึ่งที่เธอนั้นไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรซึ่งมันเป็นหมายเลขอะไรที่เธอนั้นไม่รู้จักเลยเธอจึงให้พลึกดูว่าพลึกนั้นจะช่วยอะไรได้หรือเปล่าเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันวันนี้เป็นวันที่ตัวของตินนั้นเขาได้รับการยอมรับจากคนที่นี่และพ่อปู่ก็ได้มาทำพิธีเพื่อมอบชุดที่เหมือนกับทุกคนให้กับตัวของตินและบอกว่าตัวของตินนั้นได้ทำการรักษาจนเกือบถึงขั้นสุดท้ายแล้วเหลือเพียงแค่ยาขวดสุดท้ายที่ตินนั้นจะได้รับการรักษาและตินก็จะได้หายขาดจากอาการไอของเขานั่นเองและตัวของพ่อปู่ก็ได้มอบชุดนั้นให้กับตินซึ่งทุกคนก็ต่างเดินเข้ามาหาตัวของตินหลังจากพิธีนั้นเสร็จสิ้นตินก็ได้มาขอบคุณพลึกที่เขาได้ดูแลตินอยู่ตลอดเวลาพลึกจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรนี่มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วเพราะว่านี่เป็นหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายต่อจากพ่อของพลึกนั่นเองซึ่งพ่อของพลึกเขาได้หมดหน้าที่จากการเป็นผู้ดูแลแล้วและพลึกก็มาสืบทอดหน้าที่นี้ซึ่งขณะนั้นพ่อปู่ก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็กล่าวขอบคุณพลึกและบอกว่าวันนี้พ่อปู่จะพาตินเข้าไปพบกับท่านผู้นำเดี๋ยวเขาจะบอกกับท่านผู้นำให้ว่าตัวของพลึกนั้นทำหน้าที่แทนพ่อได้ดีมากๆซึ่งตัวของพลึกเขาเคยพบกับท่านผู้นำมานานมากๆแล้วตั้งแต่เขายังเด็กและเขาก็ไม่ได้เจอท่านผู้นำอีกเลยซึ่งเขานั้นก็จำหน้าของท่านผู้นำไม่ได้ตินจึงบอกว่าถ้าเขาได้เจอกับท่านผู้นำแล้วเขาจะมาบอกนะว่าหน้าตาของท่านผู้นำนั้นเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่พลึกกับวี ได้แอบเข้ามาในบ้านของท่านผู้นำซึ่งตัวของพลึกเขาได้บอกกับวีว่าเขาเคยแอบเข้ามาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วและเขาก็ได้เจอกับเครื่องสกัดยานั่นและได้เห็นโทรศัพท์ด้วยซึ่งเราน่าจะใช้ติดต่อสื่อสารกับคนข้างนอกได้วีเธอจึงนำหมายเลขที่ถูกส่งเข้ามาจากขวดแก้วเอามากดเป็นเบอร์โทรศัพท์ซึ่งนั่นเป็นเบอร์โทรศัพท์ของลุงที่ส่งข้อความมาให้กับเธอและบอกว่าให้เธอนั้นหนีออกไปจากที่นี่ในวันพรุ่งนี้และให้ไปตามทางดวงอาทิตย์แต่ห้ามออกทางประตูเข้าออกปกติเด็ดขาดซึ่งขณะนั้นเองก็มีเสียงของใครบางคนที่กำลังเข้ามาในห้องตัวของพลึกกับวีจึงเข้าไปหลบอีกประตูหนึ่งของห้องซึ่งเมื่อพวกเขาเข้ามาในห้องนี้พวกเขากลับตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าซึ่งนั่นคือใครบางคนที่ถูกมัดเชือกติดกับไม้แล้วก็ถูกนำสายยางนั้นมาต่อเข้ากับตัวของเขาซึ่งคนคนนั้นนั่นก็คือตินนั่นเองแล้วก็มีเสียงของพ่อปู่ที่ดังออกมาจากในห้องเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับใครบางคนและบอกว่าวัตถุดิบที่ส่งมานี่คงจะใช้ได้เป็นปีๆซึ่งวัตถุดิบที่พ่อปู่นั้นพูดถึงนั่นก็คือตัวของตินนั่นเองการที่พ่อปู่นั้นบอกกับตินว่าวัตถุดิบบางอย่างที่เราไม่มีที่นี่เราก็ต้องหามาจากข้างนอกซึ่งตัวของตินนั้นถูกหลอกมาให้กลายมาเป็นวัตถุดิบเพื่อผลิตยาให้กับคนที่นี่ได้กินซึ่งยาสีเขียวที่ทุกคนได้กินนั้นมันกลับถูกสกัดมาจากมนุษย์นั่นเองหลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ตัวของตินได้เข้ามาพบกับท่านผู้นำซึ่งตัวของตินนั้นก็ได้บอกกับท่านผู้นำไปว่าเขาขอบคุณมากๆที่ทำให้เขานั้นได้หายจากอาการไอและให้เขาได้กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเขาแบบนี้ตัวของท่านผู้นำจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรเขาเข้าใจแต่การรักษามันยังไม่ได้จบลงตินนั้นยังต้องได้กินยาขั้นสุดท้ายเพื่อทำให้ตัวเองนั้นหายขาดซึ่งแก้วไวน์ที่วางอยู่ตรงหน้าตัวของตินนั้นมันผสมยาที่จะทำให้ตินนั้นได้รับการรักษาขั้นสุดท้ายอยู่และให้ตินนั้นดื่มซะเมื่อตินนั้นดื่มเข้าไปเขากลับมีอาการสลึมสลือท่านผู้นำจึงบอกว่าถ้าตินนั้นมีอาการสลึมสลือและง่วงนอนแสดงว่ายามันได้ทำงานและออกฤทธิ์แล้วหลังจากที่ตินนั้นสลบไปตินจะฟื้นขึ้นมาและจะหายจากอาการไอแบบเด็ดขาดเลยและเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันซึ่งตัวของพลึกกับตัวของวีเธอก็ถูกท่านพ่อปู่นั้นจับได้และถูกนำมาลงโทษวีผู้ที่พยายามที่หนีออกจากที่นี่อยู่แล้วเธอถูกพ่อปู่ให้คนพาตัวไปลงโทษข้างนอกแต่ตัวของพลึกเขาทำความผิดเป็นครั้งแรกและเขาก็เป็นผู้ดูแลและสร้างความดีงามเขาจึงจะได้รับการอภัยโทษก่อนและท่านผู้นำก็ให้พลึกเข้าไปพบกับท่านในเย็นวันนี้หลังจากนั้นทุกคนก็ออกไปจากห้องและท่านผู้นำกับตัวของท่านผู้ปู่ก็ได้เข้าไปคุยกันและพูดคุยเกี่ยวกับวัตถุดิบที่ถูกส่งเข้ามาซึ่งนั่นก็คือตินนั่นเองและคุยกันว่าวัตถุดิบนี้ดีมากๆคงจะใช้รักษาคนที่นี่ได้เป็นปีๆหลังจากนั้นท่านพ่อปู่ก็ได้ไปหาพลึกและเขาก็โยนเสื้อที่มีคราบเลือดติดอยู่ให้กับพลึกได้ดูซึ่งนั่นเป็นเสื้อของวีการที่วีนั้นถูกลงโทษคือเธอถูกนำไปฆ่าทิ้งนั่นเองพ่อปู่จึงบอกกับพลึกไปว่าตัวของเขาก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร เขารู้ดีว่าพลึกนั้นอยากออกจากที่นี่ไป ซึ่งตัวของเขานั้นไม่ได้คิดเช่นนั้น เขาจะช่วยให้พลึกนั้นได้ออกไป แต่ตัวของพลึกต้องทำตามในสิ่งที่พ่อปู่นั้นบอก และพ่อปู่ก็หยิบยาขวดใสๆขวดหนึ่งให้กับพลึก และบอกว่าในตอนที่พลึกเข้าไปพบกับท่านผู้นำในตอนเย็นในวันนี้ ให้ตัวของพลึกนั้นหยอดยานี้ให้กับท่านผู้นำได้กิน ยานี้มันเป็นยาที่ทำให้เป็นอัมพาตแต่ไม่ถึงกับตาย ถ้าพลึกต้องการจะออกจากที่นี่ ให้พลึกนั้นทำตามที่พ่อปู่นั้นบอก และเมื่อพลึกนั้นทำสำเร็จ ให้พลึกนั้นนอนหมอบอยู่กับโต๊ะ ห้ามเงยหน้าขึ้นมาจนกว่าจะถึงเช้า และพลึกจะได้ออกไป แต่ถ้าพลึกนั้นไม่ทำตาม หรือมีอะไรที่ผิดแผน ก็ให้พลึกนั้นกินยานี่เข้าไปเอง หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่พลึกเข้ามาพบกับท่านผู้นำ ซึ่งท่านผู้นำนั้นต้องการจะคุยกับพลึกในสิ่งที่เขานั้นทำลงไป และจะให้อภัยโทษเขา เพราะว่าเขานั้นทำผิดเป็นครั้งแรก และพูดถึงความดีความงาม ที่พ่อของพลึกนั้นเคยเป็นผู้ดูแลที่อยู่ที่นี่มาก่อน และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนเช้า ซึ่งตัวของพลึกนั้นกับท่านผู้นำก็ได้นอนหมอบอยู่กับโต๊ะ แล้วก็ท่านพ่อปู่ก็ได้เดินเข้ามาในห้อง และสั่งให้คนนั้นนำร่างของพลึกกับท่านผู้นำนั้นออกจากห้องนี้ไป หลังจากนั้นตัวของพ่อปู่ก็ได้หยิบจดหมายมาฉบับหนึ่ง แล้วก็เดินออกมาข้างนอก และป่าวประกาศให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้รับรู้ว่าพลึกนั้นได้เข้ามาลอบทำร้ายท่านผู้นำ ซึ่งเป็นความผิดอันใหญ่หลวง และก็ให้คนนั้นจับตัวของพลึกและเนรเทศออกจากลัทธิมังสวิรัติแห่งนี้ เพื่อเป็นการไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับทุกคน แต่ตัวของท่านผู้นำยังคงไม่เป็นอะไร จดหมายที่พ่อปู่นั้นได้อ่าน เป็นจดหมายที่พ่อปู่นั้นบอกว่าท่านผู้นำได้เขียนเอาไว้ แต่ที่แท้จริงแล้ว มันเป็นจดหมายที่พ่อปู่ได้พิมพ์ดีดขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะณตอนนี้ตัวของท่านผู้นำนั้น เขาได้กินยาที่พึกนั้นลอบวาง จนทำให้ตัวของเขานั้นเป็นอัมพาตและไม่สามารถออกคำสั่งได้อีกแล้ว ซึ่งตัวของพ่อปู่ต้องการจะยึดอำนาจที่นี่ โดยการใช้พลึกเป็นเครื่องมือ และพลึกก็ถูกขับไล่ออกจากที่นี่ ดังความประสงค์ที่เขาต้องการที่เขาไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว เมื่อพึกออกมาจากที่นี่ เขาก็ได้เดินทางไปตามที่เขานั้นได้นัดกับลุงเอาไว้ คือเดินออกไปตามดวงอาทิตย์ และเขาก็ได้ขึ้นมาบนรถคันหนึ่ง ซึ่งก็มีลุงคนหนึ่งนั้นขับมารับเขา ตัวของพลึกนั้นจึงได้คุยกับลุง แล้วก็ถามว่าลุง ใช่ลุงที่วีนั้นพูดถึงหรือเปล่า ตัวของลุงจึงถามกับพลึกไปว่า และวีนั้นหายไปไหน พลึกจึงบอกว่าวีนั้นถูกจับตัวไปลงโทษ เธออาจจะมีชีวิตอยู่ หรือเธอจะอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ลุงจึงบอกว่าให้คิดในทางที่ดี เธออาจจะคงยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้ และลุงจะเป็นลุงคนที่ดูแลวีหรือไม่มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าข้อความที่เขาส่งมาให้ที่นี่ มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พึกจึงถามไปว่า และเขากับลุงจะไปที่ไหนกัน ลุงจึงบอกไปว่า พวกเราต้องเดินทางไกลมากๆอาจจะใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยแหละ พึกจึงถามต่อไปอีกว่า และโลกข้างนอกนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันต่างจากข้างในมากไหม ลุงจึงบอกว่ามันก็มีอิสระมากกว่าข้างในแต่จะว่าอิสระมากมายมันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าบางทีเราก็จะถูกบีบบังคับเพื่อให้ทำอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากทำก็ไม่ต่างอะไรจากที่อยู่ที่นั่นซึ่งเราก็ถูกบีบบังคับเช่นเดียวกันข้างนอกนี้มันมีทั้งดีและมีทั้งเลวอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำแบบไหนและเรื่องราวก็ตัดมาในเช้าต่อมาซึ่งตัวของพลึกเขาถูกลุงนำตัวของพลึกมาส่งที่ป้ายรถเมล์ที่หนึ่งและเขาก็เดินไปซึ่งณตรงนี้ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในกรุงเทพมหานครนั่นเองหลังจากนั้นเรื่องราว Organic Citizen ก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะขอเรียบเรียงไทม์ไลน์ให้กับทุกคนได้ฟังแบบไม่งงละกันสำหรับคนที่กำลังงงอยู่นะครับซึ่งลัทธิที่นี่นะครับผมเป็นลัทธิประหลาดที่มีความเชื่อประหลาดๆนะครับว่าถ้าใครมีอาการป่วยเนี่ยแล้วเข้ามารักษาที่นี่ก็จะสามารถหายออกไปได้และคนที่นี่ก็จะกินมังสวิรัติกันคือไม่กินเนื้อสัตว์เลยและจะได้รับยาที่มีน้ำสีเขียวๆเนี่ยให้ทุกคนได้กินถ้าใครกินยานี้สม่ำเสมอก็จะทำให้ร่างกายของเขาไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองและเมื่อวันหนึ่งสมาชิกคนใหม่ที่เข้ามาที่มีชื่อว่าตินเขาก็ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตที่อยู่ที่นี่จนสุดท้ายเขาก็ได้รับการรักษาคือยาขวดสุดท้ายที่เขาต้องกินโดยท่านผู้นำผู้ดูแลที่อยู่ที่นี่นำให้กับตินได้กินเองเมื่อตินได้ดื่มเข้าไปจากแก้วไวน์แก้วนั้นก็ทำให้เขาสลึมสลือจนเขานั้นสลบไปและตัวของพลึกกับวีที่พยายามหาทางที่หนีออกจากที่นี่และได้รับจดหมายจากลุงที่เคยดูแลวีในตอนเด็กๆส่งเข้ามาและนัดพบกันอยู่ข้างนอกทำให้เขาทั้งสองคนนั้นบุกเข้ามาในบ้านของท่านผู้นำเพื่อต้องการจะสื่อสารกับลุงเพื่อจะนัดหมายกันพวกเขาทั้งสองคนบังเอิญได้เจอกับตินที่ถูกนำร่างของเขามาสกัดเป็นยาจนทำให้เขาได้รู้ว่าความลับของยาขวดสีเขียวๆที่ทุกคนนั้นได้กินถูกสกัดมาจากคนนั่นเองและตัวของตินที่คนภายนอกนั้นหลอกให้ตินนั้นเข้ามาที่นี่เพื่อนำร่างมาสกัดเป็นยาให้ทุกคนนั้นได้กินนั่นเองเมื่อตัวของพลึกกับตัวของวีถูกจับได้วีเธอจึงถูกนำไปลงโทษซึ่งวีน่าจะเสียชีวิตไปแล้วดูจากคราบเลือดที่ติดเสื้อของเธอนั่นเองและพ่อปู่ต้องการจะยึดอำนาจท่านผู้นำเลยใช้พลึกนั้นเป็นเครื่องมือเพราะเขาต้องการจะหนีออกจากที่นี่คือให้พลึกมาวางยาท่านผู้นำเพื่อให้ท่านผู้นำนั้นเป็นอัมพาตเมื่อแผนนั้นสำเร็จตัวของพลึกก็ถูกเนรเทศออกจากที่นี่ไปส่วนตัวของพ่อปู่ก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำแทนและพลึกก็ได้ออกมาเจอกับลุงที่ได้นัดหมายเอาไว้และลุงนั้นก็ได้พาพลึกมาส่งที่อนุสาวรีย์ซึ่งในตอนท้ายเขาก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้โดยที่ไม่บอกเรานะครับว่าทำไมลุงต้องมาส่งพลึกไว้ที่นี่ด้วยซึ่งเรื่องราวอาจจะสื่อให้เราได้เห็นว่าเขาต้องการจะพาพลึกนั้นออกมาสู่โลกภายนอกเฉยๆแต่ณต่อจากนี้ต้องออกไปเรียนรู้เองว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกนี้อย่างไรบางทีชีวิตที่อยู่ข้างนอกมันอาจจะเลวร้ายกว่าการที่เขาได้อยู่ในลัทธิมังสวิรัตินั้นตั้งแต่เกิดก็เป็นได้เพราะว่าเขามาอยู่ข้างนอกนี้เขาต้องดิ้นรนใช้ชีวิตด้วยตัวเองและพวกคุณล่ะครับคิดว่ามันจะเป็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้น ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธีไหนกูก็จะลองแม้ไกลไม่คล่องแต่กูไม่แค่เอยสนแต่พ่อและแม่